สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันที่เราจะต้องออกไปส่งงานอีกวันหนึ่งอะนะคะ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของเดือนแล้วนะคะ เพราะว่าเดือนนี้ก็จะเอ่อหารือโหดนิดนึง เพราะว่าการขายสินเชื่อเนี่ยเป็นไปได้อย่างยากเย็นแสนเข็ญมากเลยค่ะ เผลอๆจะมากกว่าเดือนก่อนๆที่ผ่านมาด้วยซ้ำอะนะคะ หมายถึงในปีนี้นะ เพราะว่าแต่ละคุณลูกค้าที่กว่าเขาจะสมัครกว่าเขาจะยื่นเอกสารเนี่ย ช่างเป็นเรื่องยากมากจริงๆอะนะคะ แม้แต่ลูกค้า เอ่อ กลุ่มที่เราคิดว่าต้องการเงิน ต้องการเงินอาจจะมีหนี้บัตร ก็ไม่สนใจที่จะยื่น เอ่อ เงินก้อนเพื่อนำไปเคลียร์บัตรอะนะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดอะไรของเขาอยู่อะนะคะ สงสัยเขาอยากจ่ายดอกเบี้ยหลายๆที่ค่ะนะคะ อ่า นั่นแหละค่ะ เราก็กะว่าจะไปถึงก่อน เก้าโมงเช้านะคะ เพราะว่า เอ่อ มันจะมีข้อกำหนดอย่างหนึ่งของที่ทำงานเราว่าจะต้องส่งงานให้ครบ ห้า ใบนะคะ ห้า ห้า แอปอะนะคะ เอ่อ ถ้าสมมุติว่า อ่า เดือนนี้คุณอาจจะยังไม่มีลูกค้าที่ได้รับการอนุมัติเลยเนี่ยนะคะ เช่นเราเป็นต้นน่ะนะคะ เราก็ อ่า ดิ้นรนน่ะนะคะ หาลูกค้ามาก็พยายามสุดขีด อ่า ถึงแม้ลูกค้าจะ เขาบางลูกค้าบางคนเขาก็รู้ตัวเขาดีนะคะ ว่าเนี่ยพี่ปรับโครงสร้างมานะ เอ่อ ที่ผ่านมา แต่เขา เอ่อ เต็มใจที่จะยื่นใบสมัครกับเราไงคะ เราก็เก็บเอกสารมาก่อนเพื่อให้เราได้เอกสารเพื่อจะเข้าส่งเข้าระบบนั่นเองอะนะคะ ให้มันนับได้ครบ ห้า ใบอะนะคะ นี่แหละค่ะ แล้วก็ไปขุดเอกสารเก่าที่เดือนที่แล้ว ที่เป็นเจ้าของธุรกิจต่างจังหวัดอะนะคะ ซึ่งเขาหมุนเวียนน้อยมาก ตอนแรกเรากะว่าเราจะไม่ส่งเราจะเก็บไว้ที่บ้านเฉยๆอย่างนั้นแหละค่ะ ปรากฏว่าเดือนนี้เขาเป็นใบสมัครที่ช่วยชีวิตเราไว้ได้อะนะคะ ทำให้เรามีใบสมัครส่งครบที่เขาต้องการอะนะคะ อ่า นั่นแหละค่ะ หลังจากนั้นเราก็รีบ เอ่อ ไปที่ทำงานเพื่อไปส่งใช่ไหมคะ แล้วก็มีปัญหาอีก เพราะว่าเอกสารที่ส่งมาทางอีเมล ส่วนมากเลยนะคะ มันจะไม่ชัดค่ะ คือน้อยมากที่แบบส่งปุ๊บ แล้วก็มีปัญหากรอกส่งได้ปั๊บ มันน้อยมากค่ะ จะมีแต่จะต้องมาแก้ไขตัดแต่ง ลบนู่นลบนี่ย่อขยายทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้มันก็จะเป็นยากความยากอีกอย่างหนึ่งของเอกสารที่จะต้องทำให้มันชัดที่สุดนะคะ อ่ะ ก็เสียเวลาไปอีก จนระยะเวลา ล่วงเลยไปถึงเกือบเที่ยง เพราะว่า เอ่อ ก่อนเมื่อวานนะคะ เราก็ เอ่อ คิดว่าเราจะไป เอ่อ ทานก๋วยเตี๋ยวหมูเจ้าอร่อยที่สุขุมวิท ยี่สิบหก อะนะคะ เพื่อนๆถ้าอยากทราบก็ลองไป search ดูนะคะ ว่าชื่อร้านอะไรนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูซึ่งหมู ชิ้นใหญ่มากเป็นตอนๆเลยค่ะ หมูบดช่อนะคะ อร่อยมากค่ะ เราก็เลย สั่งไปสอง สองชามเลยค่ะ เพราะว่าเรากะว่าจะเก็บท้องไว้กินเจ้านี้โดยเฉพาะ ตอนเช้าเราก็แค่กินกาแฟเย็นแก้วหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ รีบออกจากที่ทำงานใช่ไหม เกือบเกือบเที่ยงแล้ว แต่ดีนะที่ว่า มันใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนั่งรถไฟฟ้าสถานีเดียวเงี้ยค่ะ ก็แล้วก็เดินไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ได้ผ่านที่ทำงานเก่า ซึ่งเขาย้ายสำนักงานใหญ่ไปอยู่ที่อื่นแล้วนะคะ ก็ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ แล้วก็เดินไปถึงร้าน ปรากฏว่า ร้านเนี่ยมันจะมีสองร้านค่ะ คือร้านหัวมุมแล้วก็ร้านตรงกลาง ซึ่งเขาเป็นพี่น้องกันนะคะ ปกติเนี่ย เราก็จะกินร้านตรงกลาง แต่วันนี้เราเลือกกินร้านหัวมุมค่ะ ลองดู แล้วก็บรรยากาศที่ เราคุ้นเคยก็คือข้างหน้าร้านก็ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ว่าที่เราไปวันนี้คือเต็มไปด้วย ไลน์ แมน และ Grab แล้วก็อื่นๆ